สวัสดีครับปกติจะไม่ได้ครั้ง นี่ผมก็จะมาเล่น Line Ranger นะฮะ ก็คือนะ ไม่ต้องก็คือนะ โอเค วันนี้นะเป็นเวลา 7:40 วันจันทร์นะฮะ พอดีว่าวันนี้ต้องหยุดนะ เพราะว่า มี บางชั้นเนี่ยต้องไปสอบนะบางชั้นก็ต้องหยุดนะพรุ่งนี้ก็ต้องไปสอบต่อ เพิ่มโอกาสในกาชา อัปเดต ranger ใหม่ครับเทวดาชาร์ โรเก็ตชาร์บราเฮนเจีย เฮงเจียบราเทพประยุทธ์นะ เพิ่มพลัง ranger โอ้เดี๋ยว ผมไม่ได้ battle อ่ะมีหน้ามา20ไม่ออกนะ โอ้เสียดายเลยวันนี้ ลืม battle เลย ดูก่อน โห สู้เลยก่อน มาสู้ก่อนเลย ถ้าได้20นี้ ขอสัก5ตาแล้วกันนะ โหตา วิสตาบูโอ้โห โคตรโกงเลยว่ะ8 9 10 1 2โอ้โหเขาเลยเปิดมือเลย ผมว่ายอมแพ้ ฉันสอนที่เจอแต่คนเก่งนั้นเลย ก็ถือว่าเป็นการเก็บเวลแล้วถุย เก็บเวลอะไรล่ะก็แพ้ เอาเพื่อนไปบ้าง อันนี้เลย ชนะแน่ครับ บาเฮงเจย เฮ เจ้ย ว้าวผมควรจะเรียกเพื่อนนะ ว่าถ้าเรียกเพื่อนแล้วจะชนะนะฮะ ไม่เรียกเพื่อนแล้วจะแพ้นะฮะ โอเคเล่หมดดาวไปเลย พี่สละมาช่วยผมหน่อย ผมอยากให้พี่สละมาช่วยผมหน่อย ขอให้พี่สละให้ผมผ่านด่านนี้หน่อย โอ้โห นั่นเลยเฮ้ย โอ้เจ๋งจริง พี่สละเราโหดนะฮะ วันนี้เล่นมาไม่กี่วิเอง3 นาที โอเคนะรอบสี่นะ เอาพี่กิตติสันไปละ คราวนี้ แต่ โอ้โห มาเลยก็เป็นเกย์แล้ว โอ้นี่หมดแดงเรียบเลย ชู ว่าตอนนี้เดาได้ว่าใคร เอา ผมว่าอันนี้โคตรโกงเลย นี่ชนะเหรอไม่น่าเชื่อ ไอ้ยะโอ้โห เพราะว่าไอ้แซนเด็กแว้นนี่ ผมว่าเมื่อกี้มันกระเด็นแล้วนะทำไมมันไม่ตาย โห ไอ้ยะ โอ้โห30เพชรจ๋า โอ้โหมาเลยครับ30เล่นต่อครับเล่นต่อ มารอบสุดท้ายจะซื้อได้กี่เพชรเนี่ย ซื้อด้วย5เพชรนะ คราวนี้อุ้ยเติม2คน อันนี้แล้วกันนะ ไปเลยครับสุดเดิม โห4 ดาว โคนี่กินนารีครับผมก็มีเดี๋ยวเรียกมา โหอะไรเนี่ยเบลล่าเจ้าแฟชั่น เอาฝั่งนี้บ้างนะโอ้โหชิชิ มาไฟกันมา ตึง นี่ ไม่ต้องใช้อ่ะ โอ้โหเลส อ้อย แอบ แล้วผมไม่กดเมนูหลักทำไมวะ โอ้ย ต้องเร่งหน่อยนะเดี๋ยว30เพชรผมหายไป <laughs> เอ้ย มาซื้อได้5เพชร เอาอะไรดีเนี่ย อันนี้ไปแล้วกันเนี่ยผมเชื่อใจเขา คราวนี้ผมอัพแร่อย่างเดียวดีกว่า โอ้โหมาตัวแรกก็เคสเอ็มเลยนะแบ่ง โอ้โห น้ำพอเจม บ่า ตัวนี้ผมไอครับ เยี่ยม คะแนนอันดับของฉันนะ 99,020 นะ ผมก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าผมจะได้มาทำขนาดนี้นะ แต่ผมขออันดับที่ 2,000 ละกันนะฮะ จะได้เปล่าวะ คราวนี้ไอเทมบ้างครับเสียดายเสียดาย อันนี้บ้างอีกทีเนี่ย ไม่เสียได้ตังค์ครับแต่นกคนนกคนนก มาปล่อยเหมือนเดิม โอ้โหเบอร์นาร์ดอลิฟโคตรกากอะทีม ไม่กากหรอกครับเบอร์นาร์ดนี่โอ้โห สุดอาใจเดี๋ยวผมเรียกชิชิมาก็อึ้งแล้วครับ ไม่รู้สิ เบนชิง ไว้เรียกเพื่อนดีกว่า เออ แหมเอามั่งเอามั่ง นี่ดูนะ นี่ผมไม่ได้โกงที่เรียกเพื่อนมานะครับแต่เพื่อนเขาโกงเอง แล้วผมโกงอ่ะ โหอันดับที่108มา นี่ผมว่า เอา1 2 3 4 5 6เอานี่ไปดีกว่า อีก2ตานี้ผมจะใช้ตัวอะไรดีเนี่ย Super Master ดีกว่า โอ้โหพอยเหมือน กันนะเอาไปดีกว่า เพื่อนไม่ต้องไปดีกว่า กังฟูบาย ซ้อน ซ้อนซ้อน แปะ เอาไปดีกว่า ผมว่าไอ้พอยนี่ไม่ธรรมดานะ แต่ถ้าเจอผมนี่ธรรมดาแน่ครับมาเรียกรัวๆแม่ง ว่ามึงจะชนะเดี๋ยวมึงได้พอยต์ลดแน่7 9เรียกว่าเป็นกอง โห ผมว่าถ้าคนที่ปีศาจนี่ถ้าผมเป็น master นะนี่152นี่ผมกะจะผ่านนะฮะ 1,101แล้วแต่ถ้าบวก1111โอ้โหขึ้นมา 67,000เลยครับท่านผู้ชม โอ้โหผมนี่อนาถเลยครับ มา Super Master ออกโรง ถุย ไปเลยครับโอ้โห พอยเหมือนผมอีกอ่ะเรียกอ่ะ เอาให้เร็วแม่งเลยอ่ะ เอาให้เร็วไปเลยอะ ผมจะไม่รอละผมใจร้อน สงสัยว่าทีมมันจะเก่งต้องเรียก เอาไปบ้างสิครับ เอานี่ไปสิครับ เราชนะแล้วครับ โอ้ ก็เหลือซินดี้เหรอ อ้าวแล้วจีแมนฟ้า7ดาวนี่ไปได้ไงวะ โอ้โห 4ติดต่อกันเลยนะครับ โอ้โห ดูมันทำ ขึ้นมา 20,000 เลยนะครับท่านผู้ชม ผมนี่โคตรจะร้องไห้นะครับ <gasps> ถ้าเอาให้ดีนะผมขอที่1นะ โอ้โหที่หนึ่งได้1,000เพชรนี่ผมไม่โลภดีกว่า เอา300ถึง150อะ จะถึงได้ไงเรา <coughs> รอบสุดท้าย โอเคตอนนี้ผมถ่ายไป13นาทีแล้ว ยากแน่ว่ะ ว้าย yellow เรียกเลย โอ้โหเจอ yellow ไหม ตัว yellow นี่บอกเลยว่าเป็นตัวโกงอันดับ2นะฮะ แม้ยังเป็นสายสเปซนะตี master ไป2ล้านเลยนะครับ แต่ว่าเอ๊ะ อะไรวะ โอ้โหทำไม พอเยอะจังวะ โอเคนะ โคตรอนาใจเลย โอเคแล้ว part หน้านี่เดี๋ยว คราวนี้ ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะแล้ว part หน้าเนี่ยจะมาโชว์อะไรอีกนะ แต่ใครเดี๋ยวผมก็จะมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะ ว่าใครที่ผ่าน152นี่มาบอกผมด้วยนะ แม้ผมจะไม่มีตัวไหนก็ตามนะฮะ บอกกันมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองไปทำดูนะฮะ แล้วเดี๋ยว คุกกี้รันเนี่ยเปิดให้ทำตามร้องขอแล้วนะฮะ แต่ไม่มีบางตัวนะ โอเคนะสวัสดีครับ